ท่านบุทธสาสนิกนชนทั้งหลายและบรรดาเพื่อนที่สาธรรมิกะทั้งหลายสำหรับเวลาต่อไปนี้ก็ขอได้โปรดฟังเรื่องบุคคลตัวอย่างในเรื่องของมัตตกุณลีเทพบุตรต่อสำหรับประวานนี้ มาจบลงตามที่พระบาลีที้กล่าวว่าในขณะนั้นมตัตเตคุนลีมานบกำลังนอนผินหน้าหันไปสั้างข้างฝาเรือนสมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าสเสด็จมาเขามองมาเห็นตอนนั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าจึงได้ส่งเปล่งฉับพันรางสี ดัชมีบริการเป็นแสงให้ปรากฏแกตาของเขาเพียงแวบเดียวมานบในคิดว่านี่แสงอะไรจึงนอนพลิกกลับมาเห็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจึงคิดว่าเราอาศัยบีดาเป็นผานจึงไม่ได้เข้าเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าผู้มีพระมหากรุณาธิคุณทั้งป่านนี้ ถ้าทําการขวนขวายได้กายหมายกวาประกายก็ไม่มีโอกาสจะได้ไหวพระการถวายทานก็ไม่มีหรือว,ว่าการฟังธรรมก็ไม่เคยฟังทั้งนี้เพราะว่าพ่อและแม่เป็นมิจฉาทิฏฐิแต่ว,ว่าเดี๋ยวนี้แม้แต่มือทั้งสองข้างของเราก็ยกไม่ไหว อื่นที่ทําสการะแกองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดาไม่มีจะมีก็แต่น้ําใจเท่านั้นจริงๆเขายังน้อนน้ําใจเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาด้วยจิตที่เรื่มใสจริงๆสำหรับวันก่อนมาหยุดไว้เพียงแค่นี้วันนี้ก็จะต่อไป เป็นนั้นว่าในเวลานั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงดำริว่ามัตตคุณนาล,ลีได้เห็นเราเพียงเท่านี้ก็เป็นการพอแล้วเพราะว่าการเห็นของมากราทีเพราด้ดยการที่มานพนี้ได้ทำใจให้เรืม่มใสในเราเพียงเท่านี้ชื่อว่าเป็นกุศลใหญ่ เอะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาเสดาจึงได้ทรงสมิด็จเสด็จหลีไปเมื่อองสมเด็จพระจอมไตรกําลังเสด็จกลับลับตาไปนั่นเองมัตเตกุนดลีมานพมีจิตเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระผู้้มีพระพ่ายเจ้าไม่คลายจิต ในขณะนั้นเขาก็การทำลายเนี่ยเรียว่าชีวิตของเราเขาก็ถึงตักใสคือทำกาละแล้วเป็นอนุว่าเขาตายกำลังที่มีจิตเรื่อมใสในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา <c oughs> ตามพระบาลีได้กล่าวว่า <c oughs> ตามพระบาลีได้กล่าวว่าเหมือนกันนอนหลับกลับตื่นขึ้น เขาไปเกิดในวิมานสูมรมานสามสิบโยชนในดาวเดงสถิวโลกสำหรับในตอนนี้เขาแวะข้างทางสนิดหนึ่งว่าการที่องค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงมีพระมาหากรุณาธิคุณในมัตตกุณลีเทพบุตรพระโทษในมัตตกุณลีมานบ ว่าเขาตั้งแต่เกิดมาเนี่ยแม้แต่ไหวพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยไหวทำความคเคารพด้กายอย่างใดอย่างหนึ่งก็ไม่เคยมีแม้แต่ทานก็ไม่เคยถวายทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพ่อของเขาเป็นผ่านคือเป็นมิจฉาทิฏฐิแต่ <c oughs> เ,เ,เพียงว่าเขาได้เห็นพระพุทธเจ้าครั้งเดียวมีความเลื่อมใส แล้วก็ใจจับอยู่ในพระพุทธเจา้าเพียงชั่วขณะจิตเดียวเขาก็ตายตายแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกมีวิมานสูงประมาณ30โยน์การที่มัตเตคุณลีมานบมีความเคารพในพระพุทธเจา้าท่านเรียกว่าพุทธานุสติกรรมฐานถ้าเราจะเปรียบเทียบกัน ที่ท่านมัตตกุณลีมานบหรือว่ามัตตกุณลีเทพบุตรได้วิมายขนาดนั้นถ้าเราจะเทียบกำลังใจที่เรามีความเลื่อมใสองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาตั้งใจบูชาพระพุทธเจ้ากันมาตั้งแต่เกิดหรือแม้ว่าจะเพิ่งบมีจิตเลื่อมใสเพียงแค่เดือนสองเดือนเวันสิบวันก็ตามที เปรียบเทียบกับมัตถกุณลีเทพบ,บุตรพวกเราเคยให้ทานตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถวายทานแด่พระสงฆ์บ้างให้ทานแก่คนบ้างให้ทานแก่สัตว์บ้างทั้งนี้เพราะว่าเป็นบุญกริยาวัตถุอันหนึ่งข้อแรกที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นบุญนี่เราเคยทา และการสมาทานศีลเราก็เคยสมาทานฟังเทศแล้วก็เคยฟังแั่นอกจากนั้นการเจริญพุทธานุสติกรรมฐานที่เราใช้คำว่าพุทโธเราก็ทำกันเป็นปกตินอกจากนั้นในด้านวิปัสสนาญาณและก็กิจแล้ก็ธรรมะอย่างอื่นที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนเราเราก็ทำ เมื่อเราลองเปรียบเทียบตัวของเราเองว่ามาตัตตกุณลีเทพบุตรมีความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเพียงชั่วขณะจิตเดียวท่านตายไปแล้วไปเกิดเป็นเทวดาบนสวรรค์ชั้นดาวเดิงสถิวโลกมีวิมานสูงถึงสามสิบโยชน์ได้แต่บุญที่เราทำนี้มากมายกว่าม,มาตัตตกุณลีมากนะัก ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าท่านทั้งหลายยังไม่คลายความมั่นใจในความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเรายังบูชาความดีของท่านคืนหนึ่งสนับสนุนพระพุทธศาสนาด้วยการบริจาคทานการบริจาคทานจะให้กับพระจะให้กับคนจะให้แกัตว์ก็ตาม ชื่อว่าทําไปเดินนัดเมตตาจิตจีตอันนี้ชื่อว่าเป็นจิตที่มีความผ่องใสนอกจากนั้นหากว่าจะท่านจะบูชาพระพุทธรูปพระพุทธประธรรมประสงค์ด้วยเครื่องเสกาวรามิตรเช่นดอกไม้ทบเทียนเป็นต้นเพียงเท่านั้นก็ชื่อว่ายังดีกว่ามัตตกุณฑลีที่ะมุติ เราม่ไดก,กณุณลีเทพบุตรแม้แต่ยกมือไหว้ก็ไม่มีหากว่าท่านหลายบางท่านจะประบูชาองค์สมเด็จพระจนินรสีได้เครื่องดนตรีคือการขับกระโคมก็ดูตัวอย่างท่านเทพบุตรท่านหนึ่งที่มีนามว่ามาลาพาลีเทพบุตรท่านผู้น,นี้จะไปทไหนก็ตามปรากฏว่ามีเครื่องดนตรีติดตามอยู่เสมอ ทั้งนี้ก็เพราะว่าท่านในสมัยที่เป็นมนุษย์เคยบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครุดยามดนตรีที่บริการหนึ่งเราฟังธรรมเราปฏิบัติตามธรรมขึ้นชื่อว่าบุญทั้งหมดเป็นมหา,ากศลฉะนั้นจึงมั่นใจได้ว่าถ้าบรรดาท่านพุทธศาสนิกนชนไม่คลายความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า บุญที่เราจะได้จากการบำเพ็ญกุศลน,นี้จะมีอนุภาพยิ่งใหญ่กว่ามาตัตตคุณดลีเทพบุตรมากขอพูดไว้เพียงเท่านี้ไม่ได้การสวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำวันก็เหมือนกันเราก็ทําได้มากกว่ามาตัตตคุณดลีเทพบุตร <c oughs> นี่เล่าเรื่องนี้กันต่อไปฝ่ายฟาร์มพูดธรรมชาบินาิจหมายกว้างฟาร์มทุบพ่อ เมื่อลูกชายตายแล้วก็ทำชาบมนกิคือการเผาเผาแล้วก็มีแต่การร้องไห้อีกคณิสคิดถึงลูกแล้วเวลาลูกอยู่จะรักษาก็เกรงเกรงจะเสียสตังค์จะหาหมอมาสายก็รักษาก็เกรงว่าจะเสียค่าจ้างจะเรียกกมาฝันข้าวเกรงว่าจะเสียค่ายา ตอนนี้เวลาลูกตายทำยังไงนั่งร้องไหย้ยืนร้องไห้นอนร้องไห้เดินร้องไห้ร้องไห้ตามอัธยาศัยนี่เป็นเรื่องของคนขี้เหนียวเป็นว่าแกก็ไปยืนอยู่ที่ประช้าเวลาตอนเช้าเช้ากินข้าวแล้วทุกวันแกก็ไปที่ประช้าเสมอเสมอเป็นประจำ ไปแล้วก็ร้องไห้พรางบนพรางว่าเจ้าลูกรักคนเดียวของพ่ออยู่ที่ไหนลูกคนเดียวของพ่ออยู่ที่ไหนเวลานีคอยมาอยู่กับพ่อพ่อ,พอกำลังมารับเจา้าก็ว่ากันไปเหมือนกับคนบ้าบ้าหรือไม่บ้าคนที่ร้องไห้ถึงคนตายบ้าหรือไม่บ้าความจริงก็น่าจะบอกว่าบ้า นี้ก็ว่ากันไปใหม่ตามเรื่องเป็นอันว่าเวลาลูกอยู่ไม่มีความปราณีในลูกเห็นว่าทรัพย์สินมีค่ากว่าชีวิตของลูกไม่ยอมรักษาลูกแต่ว่าพอลูกตายไปยืนร้องไห้อยากจให้ลูกกลับมาก็ลองคิดดูคนประเภทนี้คนดีหรือคนบ้าก็ว่ากันไปตามอธัธยาศัยตามพระบ,บาลีที่กล่าวว่าแม่เทพบุตร คือมัตเตกุณลีเทพบุตรที่มองเห็นพระพุทธเจ้าวแวบ,บเดียวมีจิตเรื่อมใสในพระพุทธเจา้าเวลานั่งเขาไปเปบนเทวด,ดานั่งแลดูสมบัติที่ตนได้แล้วยิ่งด้มาคิดว่าดีสมบัติที่เราได้มานี่เพราะัยอะไรเป็นเหตุเมื่อพิจารณาไปแล้วก็ทราบว่า นี่อานิสงส์ที่ได้อย่างนี้เพราะอาศัยมีความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระบรมโลกเชชฎโดยเฉพาะและเราก็มีเวลาเลื่อมใสประเดียวเดียวเท่านั้นไม่มีเวลานาน,านเลยเป็นสิ่งนี้อัศจ,จรรย์จริงจริงเราเกิดมาถึงอายุสิบหกปีพ่อของเราเป็นคนไม่ดีไม่เลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นคนขี้เหนียว เงินทองไม่อยากจะใช้มีทรัพย์ถึงแปดสิบโกดแต่ดูว่าก็ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเราทรัพย์ส่วนนั้นไม่ได้มีประโยชน์เลยเราอยู่ก็ไม่มีประโยชน์เราตายมาแล้วทรัพย์ส่วนนั้นก็ไม่มีประโยชน์ประโยชน์ที่เราจะพึงได้ก็คือความเลื่อมใสในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพียงเท่านั้นเพื่อนนั้นว่าท่านทั้งหลายที่ตั้งใจบูชาพระ ตั้งใจภาวนาวิตวิโสพระกว,วาหังสัมมาสัพพุทโธก็ดีหรือว่าภาวนาว่าพุทโธก็ดีภาวนาว่ารหังก็ดีจงภูมิใจได้ว่าอย่างเลวที่สุดท่านตายไปแล้วจะมีผลดีเช่นเดียวกับมัตตกุณฑลีเทพบุตรแต่เนื้อแท้จริงๆแล้วทุกท่านที่กําลังนั่งฟังอยู่นี่ทําบุญดีกว่ามัตตกุณฑลีเทพบุตรมาก ปริมาณข้างบนก็นสูงกว่ามากฉะนั้นทรัพย์สมบัติอันเป็นทิพย์ที่มัตตคุณดลีเทพบุตรได้ยิ่งเชื่อว่าเป็นทรัพย์ที่เป็นทิพย์น้อยกว่าที่ท่านหลายจะพึงได้มากมายเล่าเรื่องของท่านต่อไปท่านมัตตคุณดลีเทพบุตรจึงคิดต่อไปว่ารามเวลานี้รามผู้เป็นพ่อของเรา <c oughs> มายืนร้องไห้อยู่ในปา่าช้ามายืนร้องไห้อยู่ในปา่าช้าในเวลาที่เราไม่สบายก็ไม่ยอมจะหาหมอมารักษาเก็บยามารักษาเองเวลานี้สิดันมายืนร้องไห้บนว่าเราอยู่ที่ไหนลูกอยู่ที่ไหนลูกรักอยู่ที่ไหนเวลานี้พ่อต้องการให้ลูกกลับมาเราควรจะทรมานแก ให้มีความรู้สึกสำนึกตนว่าไอ้ก,กรรมที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเป็นอารมณ์ของทุโดยชนคือความชั่วที่ไม่พยายามให้แม้แต่ทานการกุศลอย่างนี้เป็นของไม่ดีเมื่อคิดอย่างนี้แล้วยุนิไปลแปลงตัวของเขาเวลานี้เขาเป็นเทวดาก็แปลงตัวของเขาเหมือนกับคนเดิมคือมัตตกุณดลีมานก แล้วก็มายืนอยู่ข้างๆประชัยยืนกอดแขนแล้วก็ร้องไห้อยู่ใกล้ๆพรชาใกล้ๆกที่พอ่อเคยยืนร้องไห้เป็นอนุภผีเทวดากับตาพรามขี้เหนียวร้องไห้แข่งกันเวลานั้นแต่พรามก็เห็นเขาแล้วก็คิดว่าเออะอน,นี้มันเราร้องไห้ถึงลูกของเราที่ตายไปแล้ว ถ้าเจ้ามานกคนนั้นไม่ยืนร้องไห้นน่มันร้องไห้ตรงการอะไรของมันเจ้าต้องถามดูเมื่อคิอ้จะนี้แลเขาก็ถามว่านี่เธอเธอแต่งตัวแล้วเหมือนกับมดกุหลาลีลูกชายของเรามีระเบียบดอกไม้เป็นเครื่องประดับประดามีตัวหอมฟุ้งไปเหมือนกับจันเหลือง กอดแขนร้องไห้ขําคคนอยู่ในที่ใกล้ประชานนี้อยากจะถามว่าเธอนมีความทุกข์อะไรมานบแปลนเดียกล่าวกับพรามว่านี่คุณลงุง <c oughs> ผมมีรถรถอยู่คันหนึ่งแต่ตัวรถสร้างเรียบร้อยแล้ว <c oughs> ตัวรถที่สร้างเรียบร้อยแล้วทำด้ทองคําล้วน มันสวยงามผุด่องละอองตายจริงๆมันเสร็จแต่ทว่ายังหารอรถยังไม่ได้ที่มายืนร้องไหู้่เพราะว่าอยากจะได้รอรถที่ถูกใจถ้าไม่ได้รอรถก็จะยอมเสียชีวิตยืนร้องไห้มันอยู่แบบนี้จึงกว่าจะขาดใจตาย <c oughs> ในขณะนั้นตาพรามขี้เหนียวจึงได้ถามว่า นี่นะพ่อคุณพ่อมหาจำเริญอยากจะถามว่าล้อคุณเดียวที่เธอต้องการนั้นเธอต้องการจะทำด้วยอะไรจะทำด้วยทองคำหรือหรือว่าทำด้วยแก้วก็ตามหรือว่าจะทำด้วยโลหะก็ตามจะทำด้วยเงินก็ดีขอพ่อคุณจงบอกกับฉันมาเถิด การพร้อมที่จะรับแต่กันทําให้เธอั้องทุกอย่างตามที่เธอต้องการแหมเขาในี้ใจดีนะเห็นว่าชายคนนี้ที่ยืนร้องไห้มันเหมือนกับลูกชายที่ตายจริงๆแก <c oughs> เกิดความรักเข้ามาเขานี้เอาละอยากจะคิดจะเอาอะไรก็ได้จะล่อรถจะทําได้ทองคําก็ได้จะทําได้แก้วมันนี้จะทําได้โลหะจะทําได้เงินอะไรก็ได้ทุกอย่างดู ดูคนลูกแท้แท้ไม่รักพะลูกตายไปแล้วก็ไปรักคนที่มีสภาพใครลูกคนนี้ถ้าไม่บ้าก็บอฟังเรื่องต่อไปเป็นกล่าวว่ามานพได้ฟังคำนั้นแล้วก็คิด,ดว่าเอพรามพนนี้เวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่เป็นลูกของแกเนี่ยเวลาที่เราป่วยยาแกก็ไม่ยอมเสียค่ายา หมอแกก็ไม่ยอมเสียท่านมาเห็นเรามีรูปร่างคล้ายๆกับลูกของตัวยืนร้องไห้อยู่ยังสามารถจะพูดว่าเราต้องการล้อรถทำด้วยอะไรก็นได้มีทองคาเป็นต้นนี่แกแสดงความเป็นคนแปลกทำไมเป็นอย่างนี้แต่เถอะเราจะต้องแกล้งแกเล่นดูกำลังใจของแกสิว่าแกจะว่ายังไง เมื่อเขาคิดอย่างนี้แล้วจะเนี่ยกล่าวว่าคุณลงุงท่านจะทำล้อให้แกเข้าไปเจ้าโตสักเท่าไหร่หรือว่าจะเป็นล้อรถนี่ทให้โตขนาดไหนพรามนั้นก็กล่าวว่าเธอต้องการเท่าไหร่โตเท่าไหร่ฉันทําให้เท่านั้น <c oughs> ตอนนี้ท่านกล่าวเป็นบาดประคาถาเ <c oughs> นี่เสียงมันจะแย่ซะแล้ว ตอนนี้ท่านกล่าวเป็นบาทประคาถาว่าเข้าไปเจ้าเป็นนั้นว่ามานกขเขาบอกว่านี่เข้าไปเจ้าต้องการล้อนพิเศษมันไม่ใช่ล้อธรรมดาเพราะรถท่านทำด้วยทองคาสวยงามมากต้องการดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ทั้งสองดวงนี้เอามาเป็นทำทำเป็นล้อ,ลอลเข้าบอกจะล้อรถของเขาไปเจ้าขอได้โปรด ขพราะท่านในโปรโดให้พระจันทร์และพระอาทิตย์ทั้งสองดวงนั้นเอามาเป็นลออรถขึงข้วพเจา้าเช่ดีเหมือนกันนี่เทวดายโยคน <c oughs> เป็นา,มา,มาน,นั้นว่ามานพต้องกล่าวซ้ํากับเขาว่าพระจันทร์ก็ดีพระอาทิตย์ก็ดีย่อมส่องแสงเป่งคู่กันในวิถีทั้งสองรถขึงข้วพเจ้าทําได้ทองคํา จะได้มีงามสมกับล้อทั้งสองนั้นถ้าพรามพอได้ฟังก็ตกใจคิดว่าเอไอเจ้าเด็กคนนี้นี่มันจะบ้าหรือจะบอก,กันแน่เนาะมันจะเอาพระจันทร์และพระอาทิตย์มาทำล้อนี่ชาวบ้านชาวเมืองที่ไหนก็คิดแบบนี้บ้างแกกินเงี้ยบอกว่านี่พอคุณเธอปราตนาของที่ไม่สมควร ไม่มีใครเขามีความต้องการอย่างนี้เธอนี่มันคนโง่จริงๆเพราะอะไร,ระเพากเชนเข้าใจว่าถ้าเธอต้องการพระจันทร์และพระอาทิตย์มาเป็นล้อของเธอนี่เชนคิดว่าเธอจะตายเปล่าไม่มีโอกาสหรอกใครที่ไหนจะพาพระจันทร์และพระอาทิตย์มาเป็นล้อรถของตนได้ ตามพระมารีที้กล่าวต่อไปว่ามานพทีนีพูดกับพรามนั้นว่าก็คนผูดร้องไห้อยู่แล้วก็มีความต้องการสิ่งของที่ปรากฏอยู่คือดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์ที่เราสามารถเห็นได้ด้วยตาท่านถือว่าเราเป็นคนโง่หรือว่าบุคคลที่ร้องไห้เพื่อต้องการสิ่งที่ไม่ปรากฏ เนท่อเวลานี้ลูกชายของท่านมันตายไปแล้วมันอยู่ที่ไหนท่านก็มองไม่เห็นท่านไม่ยืนร้องไห้เรียกลูกชายของท่านต้องการต้องการลูกชายของท่านก็อยากจะทราบว่าข้าพเจ้ากับท่านสองคนเนี่ยยัางข้าพเจ้าต้องการดวงจันทร์และดวงอาทิตย์มาเป็นรอรถแต่สิ่งทั้งขอทั้งสองอย่างนี้มองเห็นได้ แต่ว่าชีวิตลูกชายของท่านที่ตายไปแล้วเวลานี้ท่านมองไม่เห็นและท่านก็มานั่งบนลำพึงลำพันต้องการลูกชายของท่านอยากจะทราบว่าเราสองคนนี้ใครจะโง่ก,กว่ากันท่านบปฟังฟังแล้วก็ลองคิดว่าคนสองคนนี้ใครจะโง่ก,กว่ากันแล้วเขายังกล่าวว่าแม้ความ ไปในความมาของพระจันทร์อันนี้ยากเป็นคาถานะแล้วพระอาทิตย์ก็ย่อมปรากฏอยู่คือธ้าท่าคือวันณนะแห่งพระจันทร์และพระอาทิตย์ก็ปรากฏอยู่ในวิธีทั้งสองส่วนทั้งสองส่วนคนที่ตายไปแล้วและละไปแล้วใครก็มองไม่เห็นบรรดาเราต้องสอนพวกข้ามครนอยู่ที่นี่ใครจะเป็นคนโง่งกว่ากันนี่ก็ท่าไทยกัน <c oughs> แต่ความเอาได้สดับดางนั้นก็ก็คิดได้ว่าโอ้มานมคนนี้พูดถูกนะความจริงนี่เราไม่โง่กว่าเขาไอ้ลูกของเรามันตายไปแล้วเรามองไม่เห็นไม่รู้อยู่ที่ไหนเรามายืนร้องไห้ที่เขาต้องการดวงจันทร์ดวงอาทิตย์นี่เราหาว่าเขาโง่นี่หน้าขกงเรามันจะโง่กว่าเขาซะแล้วแต่ริงได้กล่าวว่านี่พ่อคุณพ่อมาฟาจมเริญ นี่เธอพูดจริงตรงเราสองคนผู้กำลังร้องไห้ยอยู่ในที่นี้ปรากฏว่าฉันน่ะเป็นคนโง่กว่าเธอนะไม่ใช่เธอโง่กว่าฉันใช่แล้วที่แรกฉันคิดว่าเธอโง่กว่าฉันแต่เวลานี้ฉันทราบแล้วว่าฉันโง่กว่าเธอนี่ฉันอยากจะได้บทที่ทำที่ตายไปแล้วคืนมาเหมือนกับทารกร้องไห้อยากได้ดวงจันทร์เขายางนั้น แ้เด็กมันเห็นดวงจันทร์สวยสดมง,งามก็บอกพ่อบอกแม่บอกพ่อจ้าแม่จ้าชินอยากจะได้พระจันทร์เจ้าค่ะแบบนี้โอกาสมันไม่มีเป็นนวตรพัณฑรามคนนีก้ก็รับเป็นแกงโง่แมวต่อ่ันไป่านก็กล่าวว่าพรามนั้นมีความหายโศกเศร้าเพราะถ้อยคำเข้ามานบนั้น เมื่อจะทำความชมเชยมานพได้กล่าวเป็นคาถาภาสิทธ์ว่าท่านมารดาของเจ้าซึ่งเป็นผู้ร้อนหนักหนาเหมือนกับบคุคคลดับไฟที่ติดน้ำมันด้วยน้ำนี่ว่าฟังยากไลยนะตามบาลีข้าว่าเจ้าย่องยังความกระวนกระวายทั้งปวงให้ดับไปได้ ท่านผู้บรรเทาความโศกซึ่งบุตรของข้าพเจ้าอันความโศกครอบงำแล้วได้ถอนลูกศอนคือความโศกที่มันเสียดแทงใจข้าพเจ้าออกได้แล้วหนอข้าพเจ้านั้นเป็นผู้มีลูกสออันท่านถอนเสร็จแล้วสุ่ถอนคือลูกศอคือความเสียใจเป็นผู้เย็นสงบแล้วพ่อมอนพ่อคุณ พาาเจ้าหายโศกหายร้องไห้เพราได้ฟังถท่ยคาของเจ้านี่เขาชมนะชมแล้วเวลานี้เราก็จะฟังมานกเขาตอบกันว่ายังไงดีมองเวลาปรากฏว่ามันหมดเวลาเสแล้วนี่เป็นนันว่าสําหรับวันนี้เรื่องมาเรื่องมาแตุณดลีเทพบุตรพระบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายผู้รับฟัง ก็โปรดยับยั้งไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนพอเพราะเล่าต่อไปไม่ได้เวลามันหมดขอท่านผู้ฟังทุกท่านจึงกำหนดจดจำคำว่าการภาวนาวะพุทโธแล้นึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าเพียงแค่ชั่วขณะจิตเดียวสามารถเป็นทิวดาบนบนสวรรค์ชั้นดาวดิงสถิวโลกได้บุญของเราใหญ่กว่ามัตตามัตตาุณดลีเทพบุตร หากว่าท่านไม่ประมาทในะชีวิตมีจิตกำหนดไว้เสมอก็เข้าใจว่าความดีจะยิ่งใหญ่กว่านั้นเ,เวลาหมดแล้วก็ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ทีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี